เดี๋ยวก็คอยเช็คตลอดเวลาว่าเรียบร้อยไม่เรียบร้อยนะ
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่เคารพและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการจัดและคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงต้อนรับท่านผู้บัญชาการทหารบกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง
เรียนท่านผู้บัญชาการทหารบก และกำลังพลทุกนาย ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารบกและคณะเป็นอย่างสูง ที่กรุณาเดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่หรือการปฏิบัติ ตามกรอบแนวทางยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึง
ไม่มีใครข้องใจนะกับการแบ่งงานของพวกเราทุกคนในพื้นที่นี้นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยใจนะ แล้วก็มา รับข้อมูลอะไรที่ การนะในฐานะเลขาธิการกรมนเนี่ย มานะมาเยี่ยมให้กำลังใจช่วงปีใหม่นะอันนี้ก็
ทั้งได้นำกรอบแนวทางการปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นโยบายและข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา มาปฏิบัติให้มีความประสานสอดคล้อง